ประชาชนครับสวัสดีครับ ใครถูกหวยบ้างครับ นี่ความจริงนะถ้ามันออกสัก2 สัปดาห์ที่แล้วนะไอ้เลข79ตัวหลังนี่มันยิงทุกวันนี่มันน่าจะออกแต่คราวที่แล้วแล้ว เอาละครับ ให้เขาสักเรื่องหนึ่งเพราะว่าทำชิบหายมาแล้วมาเยอะแล้ว ทำให้ประชาชนได้ตังค์สักเรื่องบ้างคุณยิ่งลักษณ์ เอาละครับผมเองวันนี้เนี่ยขึ้นมาให้ข้อมูลแล้วก็ เรื่องที่ หลายคนบอกผมว่า อยากให้พูดสักที ผมก็ไม่ยอมพูดเรื่องนี้สักที แต่วันนี้จะพูดแล้วครับ วันนี้จะพูดเรื่องพลังงาน ให้ท่านฟังครั้งแรก จะเป็นการพูดที่ ยากที่สุด ตั้งแต่ปราศัยมาบนเวทีกปปส.เรื่องนี้เป็นเรื่องที่เซนซิทีฟเหลือเกินครับ ใจจริงแล้วผมอยากจะให้ภาคประชาชนนักวิชาการได้แสดงความเห็นกันอย่างกว้างขวาง แต่ผมดูแล้วว่า คนดีก็เห็นแตกต่างกัน แต่คนชั่วนั้น ไม่แสดงความเห็นอะไรเลยแดกอย่างเดียวเท่านั้น เพราะฉะนั้นก็ถึงคิวครับที่อาจจะต้องขึ้นให้ข้อมูลในเรื่องของนโยบายด้านพลังงานกันบ้างแล้วเล่าให้ฟัง เป้าหมายมีแค่2อย่างเท่านั้นที่อยากจะเห็นการปฏิรูปเรื่องนี้ คืออยากเห็นประชาชนบริโภคพลังงานในราคาที่มีความเหมาะสมมากกว่านี้ และอยากเห็นคนโกงทำมาหากินไม่ได้และไม่มีที่ยืนในเรื่องพลังงานในประเทศไทย2เรื่องเท่านั้น ที่ผมบอกว่ามันเซนซิทีฟ เพราะผมเจอคน3ประเภทในการเป็นผู้แทนมา6ปี ในเรื่องพลังงานเรื่องเดียว ประเภทแรกผมเจอ NGO ครับ นักวิชาการอิสระ เป็นคนดีขีดเส้นใต้ครับ ทำทุกอย่างด้วยหัวใจปกป้องประโยชน์ประเทศชาติ แต่เวลาคนทำอะไรด้วยหัวใจแล้ว มักจะมีอารมณ์ครับ เวลาประชุมทีไรหวิดวางมวยกันทุกทีกับ NGO เพราะว่าแกด่าก่อนเลย นี่คือคนประเภทหนึ่งซึ่งเป็นคนดี คนประเภทสองก็คนดีเหมือนกันครับ ก็คือข้าราชการที่เขาอยู่ในกระทรวงพลังงาน ข้าราชการในกระทรวงพลังงานเนี่ยเป็นนักวิชาการกระทรวงนี้เล็กมาก มีงบประมาณปีหนึ่งพี่น้องไทยสิครับกระทรวงพลังงานเริ่มเทิมแบบนี้งบประมาณปีเท่าไหร่ 2,000 ล้าน ปีนี้มีแค่ 2,000 กับ58 ล้านคนมันน้อย เพราะฉะนั้นเวลา NGO มาคุยกับนักวิชาการที่อยู่ในกระทรวงเป็นข้าราชการเนี่ย คุยกันทีไรทะเลาะกันทุกรอบ เพราะว่าถ้าเริ่มเปิดฉากมาด้วยการด่าก่อน ข้าราชการในกระทรวงก็มักจะตั้งป้อมทันทีแล้วก็ปกป้องข้อมูลที่ตัวเองมีอยู่ในอดีตมันก็วนกันไปแบบนี้แล้วก็คิดมุ่งไปข้างหน้าไม่ได้ทั้งที่ข้าราชการและ NGO เองก็ต่างมีวัตถุประสงค์เดียวกันคือการทำความดีให้กับประเทศไทยเท่านั้นนะครับ และผมเห็นพูดผ่านสื่อเถียงกันหลายเรื่องในนโยบายพลังงาน ผมจะขอย้ำอีกครั้งว่า สิ่งที่เรามาต่อสู้ เราขอให้เราต่อสู้ด้วยกัน ไม่ว่าท่านจะเป็นนักวิชาการอิสระหรือท่านจะเป็นข้าราชการที่อยู่ในกระทรวงนี้หรือแม้กระทั่งพวกเราในกปปส.มุ่งหน้าอย่างเดียว ก็คือให้กลุ่มบุคคลที่3ที่ผมเจอในระบบนี้ออกไปสักที นั่นคือนักการเมืองที่ขี้โกง และพ่อค้าที่วิ่งเต้น ท่านครับไอ้กลุ่มคนนี้ต่างหากที่เราต้องทะเลาะด้วยไม่ใช่ทะเลาะกันเอง ทำไมผมถึงบอกว่ากลุ่มคนนี้น่ารังเกียจ ผมเล่าให้ฟังครับ กลุ่มพ่อค้าที่มาเป็นนักวิ่งเต้นและนักการเมือง เวลาเขาหากินกับเรื่องพลังงาน สองฝั่งระหว่าง NGO กับข้าราชการเถียงกันพวกนี้อาศัยจังหวะครับไม่เถียงกับใครทั้งนั้นเข้าไปหากินผมเล่าโครงการบางโครงการให้ฟัง ท่านเคยได้ยินโครงการที่เขารับซื้อพลังงานทดแทนเช่น ถ้าท่านไปสร้างกังหันลม แล้วสามารถผลิตไฟฟ้าได้ หรือไปเก็บขยะแล้วทำเป็นโรงขยะชีวภาพสามารถผลิตกระแสไฟฟ้าได้ โรงไฟฟ้าเนี่ยเขารับซื้อ มากกว่าราคาปกติยูนิตละ8 บาทภาษาเขาเรียกว่า adder บวก8เชื่อไหมครับใบอนุญาต adder บวก8มันวิ่งกันขาขวิดในกระทรวงพลังงาน นักวิ่งเต้นอยากจะได้เพราะว่า นโยบายเขาบอกว่าอยากจะทำพลังงานทดแทนมันก็ไปวิ่งขอใบอนุญาตกันมาเต็มหมด เชื่อไหมว่าวันนี้ สร้างไปได้นิดเดียวเท่านั้นพลังงานทดแทน ใบอนุญาตที่เอามาก็ขายต่อกันเป็นช่วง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  สุดท้ายแล้วนโยบายพลังงานประเทศไทยก็ไปไม่รอดเพราะมึงมัวแต่ให้เฉพาะแต่พวกเดียวกันเอง ไอ้ adder บวก8เนี่ย คนไปหากินเยอะแยะครับกับระบบพลังงาน ในวงการการเมือง ในวงการพ่อค้านักวิ่งเต้น เพราะคนดีมัวแต่ทะเลาะกันไง ต้องเข้าใจครับ วันนี้มาพูดเนี่ยเพราะว่าไปคุยกันมาแล้วทุกฝ่าย มาดูซิว่าข้าราชการกระทรวงพลังงานไปไหนรอด งบประมาณปีหนึ่งมีแค่ 2,000 ล้านปีนี้มีแค่ 2,000 กับอีก58 ล้าน เอาชีวิตไปแขวนไว้กับปตท.หมด ปตท.เป็นบริษัทที่ขนาดใหญ่เป็นอันดับที่ 95 ของโลก เวลาเขาจัดว่าบริษัทไหนใหญ่เนี่ยเขาจะจัดว่าอยู่ในบริษัทที่ชื่อว่าเป็น ranking ที่ชื่อว่า Fortune 500 หรือ Fortune 500 ครับ ใหญ่ระดับ 95 ของโลก เพราะฉะนั้น ระบบของปตท.และข้าราชการในนั้นเขาเกื้อหนุนกันมาแต่ต้นแล้ว เงินเดือนน้อยแต่เป็นนั่งเป็นบอร์ดปตท.ค่าตอบแทนมันสูงเฉพาะแต่บนโต๊ะนี่ไม่เกี่ยวใต้โต๊ะ เพราะฉะนั้นเวลาข้าราชการเขาคิด เขาก็คิดเพื่อปกป้องปตท.นั่นแหละ ต้องเข้าใจก่อนว่านี่คือปัจจัยหลักของประเทศไทยมันเป็นแบบนี้ ส่วนพี่น้อง NGO ทั้งหลายที่ทำทุกสิ่งทุกอย่างด้วยหัวใจและเป็นคนทุ่มเทต้องใจเย็นลงกว่านี้ครับ แล้วหันหน้าเข้ามาคุยกัน แบบนี้ประเทศถึงเดินต่อไปได้ในนโยบายพลังงาน ผมเห็นแล้วไม่สบายใจเลย ในหน้าหนังสือพิมพ์บางฉบับ คนที่เราควรจะด่าเรื่องพลังงานคือรัฐบาลชุดนี้ต่างหาก ผมพูดแบบนี้ เพราะว่าเห็นอกเห็นใจครับเพราะหลายท่านเป็นคนดี เอาละ เล่าให้ฟังเลย และเป็นการให้ข้อมูลว่าปตท.จะต้องเอาคืนมาหรือไม่ และคนชื่อทักษิณชินวัตรทำอะไรกับบริษัทปตท.แล้วยังความชิบหายมาถึงทุกวันนี้ พี่น้องฟังให้ดีครับ หัวใจของเรื่องเมื่อกี้ผมบอกแล้วต้องให้คนโกงไม่มีที่ยืน และจะต้องทำให้ประชาชนได้รับการบริโภคพลังงานที่เป็นราคาที่เหมาะสม มาดูเรื่องปตท.เล่าให้ฟังเป็นข้อมูลว่า เมื่อก่อนปตท.เนี่ยเป็นการปิโตรเลียม ก็เป็นของประชาชนทั่วไปเป็นรัฐวิสาหกิจทั่วไป ทักษิณเข้ามาอยากจะขายปตท.วิธีการขายปตท.ของเขามันพิสดารจนถึงทุกวันนี้แล้วมันผิดกฎหมายอยู่เนี่ยปตท.นั้นเป็นธุรกิจที่มีสองธุรกิจในตัวครับ หนึ่ง เป็นธุรกิจที่แข่งขันได้กับธุรกิจที่แข่งขันไม่ได้อ่ะฟังแล้วงง แข่งขันได้คืออะไรครับก็ไอที่ไปทำปั๊มน้ำมันไปทำเคมีไปทำอะไรพวกนี้แข่งขันได้หมดอะ แต่ธุรกิจของปตท.ที่แข่งขันไม่ได้และเป็นธุรกิจผูกขาดนั่นก็คือธุรกิจท่อส่งน้ำมันส่งแก๊สครับ ท่อส่งแก๊สที่อยู่ในอ่าวไทยทั้งหมดใต้ทะเลยันบนบก เป็นธุรกิจที่ไม่มีใครแข่งกับคุณเพราะสมัยก่อนตอนคุณเป็นการปิโตรเลียมแห่งประเทศไทยคุณไปออกกฎหมายเวนคืนที่ประชาชนทั่วไปได้เอกชนทำได้ไหมครับ ทำไม่ได้ คุณทำได้เพราะคุณคือการปิโตรเลียมในอดีต ไอ้อันนี้แหละขีดเส้นใต้ให้ดีนะครับ มีมติครม.ตั้งแต่สมัยคุณชวนนุ่น ออกมาบอกว่าปตท.นั้น จะต้องแยก สิ่งเรื่องของท่อ ที่ไม่สามารถจะแข่งขันได้เป็นการผูกขาดกับสิ่งที่แข่งขันได้ออกจากกัน ทักษิณเข้ามา เอาหุ้นปตท.เข้าตลาด ขายแค่1 นาที 17 วินาทีขายหมดเกลี้ยงไม่เหลือเลย1 นาที 17 วินาที ทำไมปตท.เนื้อหอมครับ เนื้อหอมเพราะเขาไม่ได้ทำตามมติครม.เขาเอาของที่ไม่มีคู่แข่งกับของที่มีคู่แข่งได้รวมแล้วขายไปเลย ทำไมมันทำแบบนั้นล่ะ นี่ครับทักษิณทำ เขาทำเพราะเขาต้องการให้หุ้นปตท.มันทะยานไม่หยุดยังไง แล้วทุกวันนี้ก็สมใจอย่างที่คุณคิด หุ้นปตท.มันทะยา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 นไม่หยุด ก็ไม่ทะยานไม่หยุดได้ยังไงก็คุณมีธุรกิจท่อน้ำมันไอ้โทษทีครับท่อแก๊สในอ่าวไทยผูกขาดอยู่รายเดียวไม่มีรายอื่นเลย รับซื้อในที่ขุดเจาะมึงก็รับซื้อคนเดียวไม่มีรายอื่นเลยทำไมไม่มีรายอื่นก็คุณเป็นเจ้าของท่อ เข้าใจไหมครับ เพราะฉะนั้นราคาหุ้นปตท.นั้นทะยานดิ่งไกลเลย นักธุรกิจในยุคนั้นที่ซื้อมาก ก็เพื่อนคุณทักษิณนั่นแหละ คุณประยุทธ์ มหากิจสิริ เจ้าของเนสกาแฟ เป็นสว ลูกชายเขาเป็นนักแสดงครับ เป็นเพื่อนสนิทกับพานทองแท้ แล้วสุดท้าย ลูกชายเขาคนนั้นก็ได้เป็นรองโฆษกรัฐบาลของพรรคไทยรักไทย ความสัมพันธ์มันวนกันอยู่แบบเนี้ย นั่นแหละกำไรมหาศาลกำไรไม่กำไรไปถามประยุทธ์ดูว่ากำไรเท่าไหร่ มหากิจสิริเจ้าของเนสกาแฟ นี่คือปตท.ที่เขาเอาของที่ เป็นสัมปทานของรัฐเอาออกไปขาย พี่น้องครับ ผมจะเล่าให้ท่านฟังก่อนที่เราจะเดินต่อไปว่าจะเอาปตท.กลับคืนมาไหม โปรดฟังข้อมูลดังต่อไปนี้ปตท.เนี่ยถือหุ้น รัฐวิสาหกิจกระทรวงการคลังถือหุ้น 51% ไอกองทุนวายุภักษ์ถืออีก 15% รวมแล้วเป็น 66 พูดง่ายๆคือ 66 ในหลวงถือ อีก 33% ขายต่างชาติและขายนักลงทุนในประเทศ เอาปตท.มาคุ้มไหมถ้าเราคืนมาพี่น้องว่าคุ้มไหมครับ ฟังผมพูดได้ดีครับ เอาปตท.คืนมาก็ไม่ได้ประโยชน์อะไร ถ้าต้องซื้อหุ้นของปตท.คืนมา ในตลาดในระบบ ต้องเสียเงินอีกหลายแสนล้านบาท แล้วเอาปัญญาที่ไหนครับรัฐบาลจะเอาเงินหลายแสนล้านบาทไปซื้อหุ้นปตท.กลับมา แล้วซื้อหุ้นปตท.กลับมาพลังงานมันถูกจริงหรือเปล่า ไม่ใช่ ผมจึงบอกว่าเป้ามันไม่ใช่การเอาหุ้นหรือเอาตัวปตท.กลับมาเป็นของรัฐบาลเอามาเป็นของประเทศไทยครับ แต่สิ่งที่ผมทวงถามบนเวทีนี้เพื่อจะกำหนดเป็นประเด็นให้ชัดเจนก็คือว่า ท่อแก๊สในระบบขนส่งมึงต้องเอาของประชาชนคนไทยกลับขึ้นมาเป็นของคนไทยทั้งประเทศ แล้วไม่ต้องเสียเงินสักบาท เพราะคุณทำผิดมติครม.คุณเอาหุ้นไปขายได้ยังไงเขาบอกว่าให้คุณแยกออกก่อนไงระบบท่อไม่ให้คุณรวมเอาไปขายแล้วคุณเอาไปขายได้ยังไง ในหนังสือชี้ชวนการซื้อหุ้นของปตท.ผมเล่าพี่น้องฟังครับ เวลาเขาจะเอาหุ้นออกขายครั้งแรกภาษาอังกฤษเขาเรียกว่าขายแบบ IPO IPO เนี่ยคือการเขาเรียกว่า Initial Public Offering พูดภาษาอังกฤษหน่อยครับ คือการออกขายหุ้นให้กับประชาชนครั้งแรก ในหนังสือชี้ชวนที่ให้ประชาชนเข้ามาซื้อเนี่ยระบุชัดเจนเลยว่า พอครบกำหนดเลยเวลา1 ปีปตท.นั้นจะต้องแยก ระบบท่อครับ ที่แข่งขันไม่ได้นะ ออกซะ ก็แปลว่าผู้ลงทุนรู้อยู่แล้วว่าระบบท่อปตท.ไม่มีสิทธิ์ขีดเส้นใต้500 ครั้ง เพราะฉะนั้นถ้าจะปฏิรูป ต้องเอาระบบท่อ ทั้งบนบกและในน้ำคืนกลับมาที่ประชาชนคนไทยทั้งประเทศจากปตท.และไอ้นี่แหละมันจะทำให้พลังงานถูกจริงนี่คือเป้าหมายครับ รออยู่นานแล้วว่าจะพูดเรื่องนี้ เป้านี้ต่างหาก เอาท่อขึ้นมา ท่านว่าทำไมวันนี้มันไปกันไม่ไหวล่ะ ราคาท่อใครกำหนดราคาก็มันของปตท.ถ้าผมย้อนเวลากลับไปให้ท่านนะครับผมจะเรียบเรียงเรื่องให้ท่านฟังเข้าใจง่ายๆศาลปกครองเนี่ยเคยตัดสินว่าให้ท่อนั้นกลับมาเป็นของคนไทย แต่ศาลปกครองเนี่ยตัดสินเฉพาะท่อบนบกเท่านั้น ที่ไปเวนคืนที่ดินมาน่ะให้กลับเป็นของคนไทย และบุคคลที่ทำให้เรื่องนี้ชนะคดี ได้เป็นสวกรุงเทพมหานคร รสนาโตสิตกูล นั่นคือความเจ๋งของเขา แต่ถ้าพูดกันให้หมด สิ่งที่อยากได้ ไม่ใช่แค่บนบก คุณต้องเอาทั้งในน้ำทั้งระบบท่อคืนกลับมาสู่คนไทยทั้งประเทศ ระบบท่อได้กลับคืนมาแล้วดียังไง หนึ่ง การกำหนดราคาค่าท่อ คราวนี้แหละไอ้ regulator เลยบริษัทที่มันกำกับดูแลเนี่ยองค์กรกำกับดูแลสามารถจะกำหนดราคาได้เองจริงๆไม่ใช่ให้ปตท.เอาราคาสมมุติขึ้นมาครับ รวมไปถึงราคาค่าแก๊ส ทำไมแก๊สมันลดไม่ได้สักที ข้าราชการก็บอกลดไม่ได้ต้นทุนมันสูงเหลือเกิน มันลดได้ แต่ปตท.เขาไม่ลดไง ท่านรู้หรือไม่ว่าปตท.เขาเป็นเจ้าเดียวในอ่าวไทย ไม่ว่าจะให้ใครขุดเจาะก็แล้วแต่คนรับซื้อคือปตท.
เพราะว่าท่อคือท่อปตท.เพราะฉะนั้นถ้าท่อไม่ได้คืนกลับมาอย่าหวังว่าน้ำมันจะถูกขึ้นในประเทศไทยนี่คือหัวใจก่อนครับอย่าหวังว่าแก๊สจะถูกขึ้นในประเทศไทยนี่คือหัวใจ เพราะฉะนั้นผมตบเข้าเฟรมครับ เรื่องนี้เป็นสิ่งที่ผมอยากเห็นมากที่สุดก็คือว่าถ้าเราปฏิรูปสำเร็จถ้าพวกเราร่วมกันแบบนี้นะครับ แล้วก็นำไปสู่รัฐบาลในอนาคตได้ผมอยากเอาสมบัติชาติทั้งท่อบนบกและท่อในทะเลกลับคืนมาให้หมด แล้วราคาจะส่งผลต่อราคาแก๊สอย่างแท้จริง พูดกันด้วยเหตุและผลครับ เรื่องที่สำคัญเป็นอย่างยิ่ง ราคาแก๊ส LPG ราคาแก๊สหุงต้ม คือในประเทศเนี่ยมันมีอยู่4ส่วนที่ใช้แก๊สในอ่าวไทย 1. ภาคครัวเรือน ภาคครัวเรือนนั่นคือพี่น้องแหละครับที่ใช้ถังแก๊สจุดที่บ้านถัง15กิโลกรัมรู้เปล่าตอนนี้เขาขึ้นอยู่เดือนละ50 สตางค์ต่อกิโลทุกเดือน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 รัฐบาลยิ่งลักษณ์มันคิดอะไรไม่ออกมันขึ้นราคาอย่างเดียวเขาไม่แก้โครงสร้าง ภาคแรกคือภาคครัวเรือน ภาค2คือภาคขนส่งก็คือรถที่ใช้กันทั้งหมดที่ใช้เติมแก๊สนั่นแหละภาคขนส่งเขาเรียก ภาคที่3คือภาคอุตสาหกรรม ภาคอุตสาหกรรมคือนิคมอุตสาหกรรมต่างๆเมื่อก่อนเขาใช้น้ำมันเตา เดี๋ยวนี้เนี่ยเขาเปลี่ยนมาใช้แก๊สธรรมชาติครับ พอท่อนั้นเชื่อมไปถึง ก็ใช้แก๊สธรรมชาตินั่นแหละในการที่จะเผา สร้างพลังงานผลิตไฟฟ้าที่ใช้ในนิคมอุตสาหกรรมต่างๆ 4เขาเรียกว่าธุรกิจปิโตรเคมี ธุรกิจปิโตรเคมีเขาทำพวกอะไรภาษาชาวบ้านก็ไอ้นี่ทำเม็ดพลาสติก ปิโตรเคมีไอ้ภาคส่วนที่4นี่ตัวสำคัญที่สุด เพราะปตท.เป็นเจ้าของปิโตรเคมีคอล คือปตท.เป็นเจ้าของไอ้คนที่4ที่ใช้ทั้งหมดแล้วท่านรู้ไหมมันใช้แก๊สในอ่าวไทยกี่เปอร์เซ็นต์ เกือบ 40% ของแก๊สในอ่าวไทยคนที่ใช้คือปตท.คือปตท.เคมีคอล และปตท.เคมีคอลเป็นที่เดียวที่ใช้ถูกที่สุดถูกกว่าพี่น้องประชาชนภาคหุงต้ม ที่หุงต้มกันอยู่ภาคครัวเรือนภาคขนส่ง ภาคอุตสาหกรรมปตท.ถูกสุด ทำไมปตท.ถูกสุดเอาก็นี่มันบริษัทลูกผม มันท่อของผม ผมก็ให้ถูกสุด แต่ประเด็นปัญหามันมีอย่างนี้ครับ เมื่อเราลงไปดูในลึกๆในรายละเอียดของมัน มันจะเจอว่า ปัจจุบันเนี่ยเราต้องนำเข้าแก๊ส LPG จากต่างชาติแล้ว ทำให้ต้องมีการขยับราคายิ่งลักษณ์มันก็คิดอะไรไม่ออกหรอก พอต้องนำเข้าปั๊บมันก็ขึ้นราคาแก๊สพวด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  ถามว่ามันเป็นธรรมกับประชาชนทั่วทั้งประเทศไหม คำตอบคือมันไม่เป็นธรรมหรอกครับ เพราะคนที่ใช้แก๊สมากที่สุดก็คือภาคปิโตรเคมี เกือบ 40% ในอ่าวไทย และบริโภคถูกสุดด้วยปตท.เขาบอกว่าที่เขาต้องให้ทางนี้ใช้เนี่ยเพราะว่ามันไปก่อให้เกิด by-product หรืออุปกรณ์ที่มันพ่วงไปเยอะเช่นเกิดเขาเรียกอะไรเกิดเคมีต่อเนื่องนะครับนอกจากการไปเผาไหม้อย่างเดียวแต่มันเป็นข้ออ้างเท่านั้นแหละ นี่คือประเด็นหลักที่เป็นข้อถกเถียงกันมามากในทุกรัฐบาล ซึ่งผมเองก็อึดอัดใจครับเพราะนั่งดูอยู่ ความจริงแล้ว ถ้าเราได้ท่อจากปตท.กลับคืนมา แล้วให้ปตท.กำหนดราคาให้ปิโตรเคมีใหม่ คือเป็นบริษัทลูกของเขา ให้การทำเม็ดพลาสติกนั้นต้องซื้อในต้นทุนราคาที่สูงขึ้นบ้าง ในจุดที่ปตท.นั้นแข่งขันกับต่างชาติได้ และไอ้ส่วนที่เกินเนี่ย ก็เอามาช่วยเหลือประชาชนในเรื่องของราคาแก๊ส LPG ไม่ว่าจะเป็นภาคครัวเรือนหรือเป็นภาคขนส่ง มันเท่ากับว่าเอาเงินส่วนนี้ มาโปะส่วนนี้ให้กับประชาชน ซึ่งผมก็ไม่เข้าใจว่ามันไปติดขัดอะไรกันนักหนาทำไมมึงทำไม่ได้สักที ก็อยากจะเห็นแต่การปฏิรูปนี่แหละมันเป็นไปได้ไหม พี่น้องครับ เวลาคุยกับนักวิชาการเวลาคุยกับ NGO เขาเถียงกันแล้วฟังแล้วมึนผมสรุปให้พี่น้องฟังได้อย่างที่ผมเล่าไปเมื่อกี้ ที่จริงถ้าตั้งใจคุยกันนะประนีประนอมกันหน่อยก็จะรู้ครับ ว่าหัวใจมันมีอยู่แค่เรื่องเดียวคือเรื่องท่อต้องเอาคืนมาทักษิณมันบ้ามันขายปตท.มันขายปตท.พ่วงท่อไปได้ยังไงครับ แก๊สมันเลยแพงอยู่ทุกวันนี้ก็เอาคืนมาก่อนแล้วจัดโครงสร้างราคาใหม่ อันนี้แหละประเทศเดินต่อไปได้ สรุปกันแบบนี้เท่านั้นแหละนโยบายพลังงาน พี่น้องครับ ไอ้ประเทศไทยเนี่ยนะครับพอมาคุยเรื่องพลังงานแล้วมึนหัวทุกที เพราะมันเป็นเรื่องของนักเคมีเขาคุยตัวเลขสูตรสมการกันเยอะ แต่ก็สรุปสั้นๆเท่านั้น ว่าถ้าอยากเห็นน้ำมันถูกลงอยากเห็นแก๊สธรรมชาติถูกลงโดยเฉพาะแก๊สธรรมชาตินะครับ ท่านต้องเอาระบบท่อกลับคืนมาซึ่งเป็นสัมปทานของคนไทยซึ่งเป็นสิทธิ์ของเรา ทั้งบนบกและในน้ำแล้วให้คนกลางคือ regulator หรือว่าผู้กำกับดูแลนั้นทำหน้าที่ในการควบคุมให้ปตท.เช่าปตท.ควรจะกำไรในส่วนที่ปตท.ควรจะกำไร และปันส่วนกลับมาให้ประชาชน ส่วนที่ขายแก๊สออกไปแล้ว ก็เอาไปเข้ากองทุนน้ำมันแล้วก็เอาเงินกองทุนน้ำมันมาช่วยเหลือผู้ใช้น้ำมันหรือมาช่วยเหลือผู้ใช้แก๊สภาคขนส่ง แต่ทุกวันนี้มันเดดล็อกไปหมด มันทางตันไปหมดปตท.บอกว่าไม่อยากให้เรากระทรวงพลังงานไม่คิดอะไรเลยครับคุณยิ่งลักษณ์ กระทรวงพลังงานของคุณยิ่งลักษณ์บอกว่าเนี่ยไม่อยากให้ พวกเราใช้แก๊ส LPG เลย น่าจะเอาไปให้ปตท.ปิโตรเคมีเขาทำมันก่อให้เกิด by-product หรือสิ่งข้างเคียงมากกว่าทำเม็ดพลาสติกทำประโยชน์ทางเศรษฐกิจได้มากกว่าไม่อยากให้เอามาเผาไหม้ทิ้ง ก็คุณเคยถามปตท.เขาไหมล่ะ ว่าปั๊มแก๊สน่ะจากหาดใหญ่ถึงประดังเบซาเนี่ยคุณมีกี่ปั๊มวะ เขาทำปั๊มแก๊ส NGV เติมมันกี่นาทีใครมีรถที่เติม NGV บ้างครับ รอคิวเติม NGV กันทีครึ่งชั่วโมง ปั๊มก็ไม่มีเพราะปตท.ไม่อยากลงทุนลงทุนแล้วมันแพง ก็นี่ไงคือปัญหาถ้าคุณไม่แก้ที่หัวใจของเรื่องในการเพิ่ม ปั๊มแก๊ส LPG แก๊ส NGV ให้เยอะ หรือที่เรียกว่า NGV หรือ CNG มันแก๊สตัวเดียวกันนะครับถ้าคุณไม่เพิ่ม มันไปรอดหรอครับบ้านเมือง มันเกิดขึ้นแบบหัวมันเกิดขึ้นว่าอะไรเกิดก่อนกันไก่กับไข่เพราะฉะนั้นปตท.เนี่ยมันถึงเวลาปฏิรูปสักทีแล้ว แล้วอย่าเถียงกันไปไกลครับ วันนี้ผมที่พูดเรื่องนี้พูดด้วยความไม่สบายใจ เพราะว่าเห็นคนดีเขาคุยเรื่องนี้กันแล้วเหมือนจะทะเลาะกัน เราพูดตรงๆดีกว่าไม่อ้อมค้อมล่ะ ดู ASTV อยู่ อ่านหนังสือพิมพ์ผู้จัดการแมเนเจอร์อยู่ หลายคนที่ออกมาให้ข่าวก็เป็นคนดีกันทั้งนั้น และฝั่งนี้เองที่ทำเรื่องพลังงานก็คนดีกันทั้งนั้น ทำเถอะครับช่วยกันคิดแล้วหาทางออกให้ประเทศไทยเพียงแค่เรารับฟังซึ่งกันและกันเพราะเป้าหมายเราคือการโค่นระบอบทักษิณ อยากจะมาดูไหมว่าความชั่วที่มันทำเอาไว้คืออะไร ท่านครับผมขอเล่าเรื่องระบอบทักษิณหน่อยเกี่ยวกับพลังงาน จำได้ไหมมีการแก้ไขรัฐธรรมนูญมาตรา190แล้วศาลเขาสั่งคว่ำมาตรา190ลง ที่ศาลเขาบอกว่าเนี่ยแก้ไขมาตรา190เรื่องการทำสนธิสัญญาระหว่างประเทศ รัฐบาลยกมือไม่ชอบศาลเขาเลยสั่งยกเลิกไป นั่นแหละพลังงานโดยตรงเลย ทำไมเหรอครับ ประเทศไทยและประเทศกัมพูชา เรามีพื้นที่พิพาททางทะเล บริเวณนั้น ทุกรัฐบาลจะมีหนังสือมาครับ บอกเลยว่าบริเวณนั้นอุดมไปด้วยทรัพยากร oil and gas หรือน้ำมันนี่แหละ มีไม่ต่ำกว่า5 ล้านล้านบาทที่อยู่ตรงนั้น ตาโตกันหมด สิ่งที่รัฐบาลนี้กำลังจะทำพิเรน ก็คือการที่สามารถไปตกลงกับประเทศกัมพูชา ในบริเวณพื้นที่ทับซ้อนทางทะเลในเรื่องของทรัพยากรเรื่องของพลังงาน ท่านทราบหรือไม่ว่าการแก้ไขมาตรา190ที่เขาทำไปน่ะ การทำสนธิสัญญา ระหว่างประเทศต่อไปนี้ไม่ต้องถามประชาชนคนไทยทั้งประเทศแล้ว สมัยก่อนจะทำต้องทำหนังสือไปถามท่าน จะลงเว็บไซต์หรือจะอะไรก็แล้วแต่ต้องรับฟังความคิดเห็นจากประชาชนทั้งประเทศ มันลักไก่เอาง่ายๆเลยว่าต่อไปนี้ไม่ต้องรับฟังอีกแล้ว การเสนอกรอบในการเจรจา ต่อรัฐสภาว่าจะไปคุยอะไรกันบ้างหัวข้อเนี่ยต่อไปนี้ไม่ต้องเสนออีกแล้วรอสุดท้ายตอนเซ็นค่อยเอามาเข้าสภา นึกว่าจะไม่มีอะไรเหรอครับนึกว่าเป็นเรื่องทางเทคนิคเหรอครับ เปล่าเลย หัวใจมันคือเรื่องนี้ เพราะว่าถ้ามาตรา190ผ่านไปเมื่อไหร่ ไอ้เรื่องการตกลงแหล่งทรัพยากรทางธรรมชาติทางทะเลในพื้นที่พิพาทระหว่างไทยกัมพูชาทางทะเลมันมีสิทธิ์ทันทีรัฐบาลนี้ รวยกันข้ามภพข้ามชาติละมึงคราวนี้ นี่ต่างหากที่เราต้องคุยกันว่ามันกำลังทำอะไรกับประเทศไทย ผมผู้ทรงเดชแล้วครับ เปล่า คุณทักษิณสัมภาษณ์ Voice TV ไม่รู้กี่ทีเราดูที่เวทีนี้แล้ว เขาบอกว่าเขาไปทำธุรกิจเหมืองทองเหมืองเพชร และเขาก็ทำธุรกิจน้ำมันพลังงานมีเพื่อนชักจูงให้มาทำแล้วมันตรงกันไหมล่ะครับ ที่พลเอกเตียบัน ที่เป็นรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีกลาโหมของกัมพูชา ก็ให้สัมภาษณ์ว่าคุณทักษิณจะเข้ามาลงทุนในประเทศเขา ให้สัมภาษณ์ที่ไหนให้สัมภาษณ์ตอนไปเปิดไอ้ถนนสาย 48 ที่เกาะกงไงครับก็ไม้เขายัดเข้าปากพลเอกเตียบันสัมภาษณ์มาแบบนี้ ความจริงมันก็ถึงปรากฏอยู่ไง นี่ไงที่ศาลรัฐธรรมนูญเขาโหวตว่าที่เขาตกลงคว่ำการแก้ไขมาตรา190 ลงก็เพราะมึงจะหวานคอแรงอยู่ไม่กี่วันนี้แล้ว มหากาพย์เรื่องพลังงานเนี่ยมันต้องดูไอ้แท้ๆใครเนี่ยมันโจรตัวจริง พี่น้องครับ เรื่องแบบนี้มันเกิดขึ้นในประเทศไทยครับ อธิบายยาก ผมรอนักวิชาการเขาพูด ผมรอ NGO เขาออกมาพูด แต่ที่จำเป็นจริงๆแล้ววันนี้กราบขออภัยพวกพี่ๆทุกคน กราบขออภัยพี่ๆทุกคนครับ ไม่ว่าพี่จะเป็นข้าราชการในกระทรวงพลังงานไม่ว่าพี่ทำงานอยู่ปตท.หรือว่าพี่จะเป็น NGO ที่ปกป้องชาติในเรื่องนี้ผมอยากเห็นแค่เรื่องเดียว คนใจบริสุทธิ์คนบริสุทธิ์ คิดกี่ทีสีมันยังขาวอยู่กัน คนเลว คิดกี่ที ก็ยังสกปรกเหมือนเดิม ดำรงเป้าหมายให้ชัดเจนว่าวันนี้เราสู้กับใคร ถ้าเราสู้กับคนเลว เดินหน้าซัดมันอย่างเดียวแล้วอย่าหยุดครับ อย่ามีคำถามกลับมายังให้พวกเราพะวักพะวงว่าที่ทำนั้นใครจะได้ประโยชน์ฝั่งนี้หรือฝั่งนู้น ผมขอตอบและผมขอวิเคราะห์คุณสุเทพเทือกสุบรรณให้ฟังหน่อย หลายครั้งที่แกนนำกปปส.ก่อนจะเป็นกปปส.ด้วยซ้ำ ถูกถามว่ากล้าลาออกมาไหม จากการเป็นสสกล้าลาออกไหมเขาก็ลาออกให้ท่านดูแล้วไง ถามเหลือเกินจะเอาจริงไหม ก็เอาจริงกันหมดทุกคนที่โดนไปกี่คดีแล้วระเบิดโดนเกือบทุกหลังแล้วบ้านของแต่ละคน รวมถึงพี่น้องที่นั่งอยู่ที่นี่ด้วย ไปแอบเจรจาหรือเปล่ากะว่าจะเป็นมวยล้มต้มคนดูหรือเปล่าพี่น้องก็เห็นเป็นประจักษ์อยู่แล้วว่ากำนันปฏิเสธแล้วกูไม่เอา วันนี้เราดับเครื่องชน เพราะฉะนั้นอย่าถามพวกเราว่าเราสู้ไม่สู้ เรื่องพลังงานยังไงก็สู้ เพราะไอ้มาตรา190เนี่ยเห็นกับตามาแล้วพูดในสภาแล้วเตือนมาแล้วว่ากูเห็นแล้วว่ามึงจะเอาอะไร กูไม่ให้ ขอให้คนดีเข้มแข็งขอให้คนดีสามัคคี ประเทศนี้เดินต่อไปได้เชื่อมั่นซึ่งกันและกันแล้วล่อมันคนเร็วๆอย่าให้มีที่ยืนในสังคมขอบพระคุณครับ